หากห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรัคชั่นเป็นของนายศักดิ์สยาม เงินที่บริจาคให้กับพรรคภูมิใจไทยก็กลายเป็นเงินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและคนที่เป็นคนกระทำความผิดก็คือเลขาธิการพรรคเป็นกรรมการบริหารของพรรค ก็เข้าองค์ประกอบยุบพรรค ภูมิใจไทย เรื่องนี้อันตรายต่อการดำรงอยู่ ของพรรคภูมิใจไทยมาก นั่นคือกรณีที่พรรคก้าวไกลได้ยื่นเรื่อง และวันนี้ศาลก็ได้ ดำเนินการพัก การทำหน้าที่ ของเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยก็คือนายศักดิ์สยามชิดชอบ กรณีนั้นไม่ใช่เป็นความลับครับ กรณีห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรัคชั่น ซึ่ง จากการอภิปรายของพรรคก้าวไกลจากการยื่นคำร้อง ของพรรคฝ่ายค้านในสมัยนั้นไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยยื่นเอาผิด ต่อนายศักดิ์สยามชิดชอบ ในกรณีที่มีหลักฐานปรากฏชัดว่าเจ้าของบริษัท ห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรัคชั่นตัวจริง คือนายศักดิ์สยามหาใช่คนที่มีรายชื่ออยู่ในบริคณห์สนธิหรือหนังสือรับรองบริษัทไม่ หากบริษัทนี้ ศาลวินิจฉัยว่าเป็น บริษัทของนายศักดิ์สยามชิดชอบ จากการยื่นคำร้อง ของพรรคฝ่ายค้านในอดีตก็คือพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลนี่ ก็จะทำให้นายศักดิ์สยามชิดชอบ ถูกตัดสิทธิ์ ทางการเมืองแต่นั่นไม่สำคัญครับ ที่สำคัญก็คือ ห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรัคชั่น เป็นผู้บริจาค เงิน ให้กับพรรค ภูมิใจไทย บริจาคเงินให้กับพรรคภูมิใจไทย หาก ห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรัคชั่นเป็นของนายศักดิ์สยามชิดชอบ หากศาลวินิจฉัยอย่างนี้ เงินที่บริจาค ให้กับพรรคภูมิใจไทยก็กลายเป็นเงินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและคนที่เป็นคนกระทำความผิด ก็คือเลขาธิการพรรคเป็นกรรมการบริหารของพรรค ก็เข้าองค์ประกอบยุบพรรค ภูมิใจไทย นี่ครับ มันเป็นเรื่องที่นำมาซึ่งหายนะ ทางการเมืองให้กับพรรคภูมิใจไทยเลยล่ะ ดังนั้นเรื่องนี้มันสำคัญต่อเขา มันสำคัญกว่าการเอานายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านเข้าใจความหมายที่ผมอธิบาย แล้วใช่ไหมครับว่าการดำรงอยู่ของพรรคภูมิใจไทยการมีอำนาจทางการเมืองต่อไปของกลุ่มบุรีรัมย์ ของครูใหญ่เนวินชิดชอบมันสำคัญยิ่งกว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสิน การเมืองคือการต่อรองเรื่องอำนาจและผลประโยชน์ หากมีคนหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาใช้ เป็นอาวุธทางการเมืองเพื่อ แลกกับการโหวต งดออกเสียง ในขณะที่มีการลงมติ ในญัตติอภิปรายทั่วไปไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลในกรณีของนายเศรษฐาทวีสิน นั่นหมายความว่า นายเศรษฐา จะต้องถูกฆ่าทางการเมืองกลางสภาเพื่อความอยู่รอดของพรรคการเมือง ที่มีปัญหา เรื่องใหญ่โตเรื่องนี้ ดังนั้นเราจึงเห็นการเดิน หมาก ของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาไม่ว่าจะเป็นการ ใช้ อำนาจในการบีบรัด ไอ้กลุ่มก๊วนการเมืองต่างๆและต่อไปจะเห็นการใช้อำนาจเพื่อที่จะกดทับ พรรคร่วมรัฐบาล ในขณะเดียวกันก็ต้องพยายามเคลียร์กับนักร้องทั้งหลาย โดยเฉพาะเรื่องราวที่อยู่ใน องค์กรอิสระ สิ่งที่ออกจากปากนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ว่าจะเป็นรัฐบาล4ปี มีเวลาทำงานเป็นรัฐบาล4ปีจบ4ปีไปเลือกตั้งและจะแข่งกับพรรค ก้าวไกลนั้นก็คือการส่งสัญญาณโดยตรงไปที่ อดีตนายกทักษิณชินวัตร ไม่รู้ว่าอดีตนายกทักษิณชินวัตรจะไปตกลงลับๆอะไรกับใครไว้ นายเศรษฐาไม่รู้หรอก และที่ข่าวลือว่าข้อตกลงดีลลับนั้นก็คือให้เศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีประมาณ6เดือนคือจะสิ้นสุดเดือนกุมภาแต่ในเดือนกุมภานั้นมันก็เป็นเดือนที่พรรคฝ่ายค้าน จะยื่นญัตติ อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล และหนึ่งในนั้นก็คือนายเศรษฐาทวีสิน อะไรมันช่างประจวบเหมาะกันอย่างนี้ครับ มันลงล็อกกันอย่างนี้ได้อย่างไร นี่อย่าดูแต่รวมไทยสร้างชาตินะครับ ดูพลังประชารัฐด้วย วันนี้ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ อิ่มเอิบเพราะเดินหน้าทำบุญทอดกฐิน สร้างบุญใหญ่ ในช่วงนี้ ผมไม่ทราบว่า9วัดหรือ7วัด นครพนมก็มี อะไรครับ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับนายเศรษฐาทวีสิน การอภิปรายไม่ไว้วางใจ ที่จะเกิดขึ้น ในเดือนกุมภาพันธ์ ปลายเดือนกุมภาพันธ์ คือจุดเสี่ยงสูงสุด ต่อการเป็นนายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสิน เรื่องราวที่จะยกขึ้นมาอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้น เยอะแยะครับ หนึ่ง เรื่องขัดจริยธรรมอย่างร้ายแรงของนายเศรษฐาทวีสิน กรณี สมคบคิดกัน หลีกเลี่ยงการจ่ายภาษี521ล้านบาท เรื่องสมคบคิดกัน มีนอมินี แล้วก็ เข้าข่ายปล้นผู้ถือหุ้น สมคบคิดกัน โอนเงินไปต่างประเทศเข้าข่ายการฟอกเงิน ก็เรื่องราวที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นี่แหละครับ ที่แถลงไปนั่นแหละเขาจะอภิปรายกันเรื่องนี้ และก็เรื่องที่แถมไปอีกผมบอกเลย เรื่องของการจัดทำนโยบายแจกเงิน 500,000 ล้านบาท50 ล้านคนคนละหมื่นและเงินที่เอามาบริหารโครงการนี้อีก 100,000 ล้านเรื่องนี้ก็จะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเช่นเดียวกัน